คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
ประการต่อไปครับที่อยากให้ความสำคัญก็คือเรื่องของกรณีค่าชดเชย เป็นสิ่งที่นายจ้างเมืองไทยเราค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่บ้างเหมือนกันนะครับในการที่ต้องรับผิดตามกฎหมาย ในลักษณะของค่าชดเชยนี้เราจะพบว่า นายจ้างบางท่านซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า ในกฎหมายของประเทศเขาไม่มีเนี่ยมันเป็นไปได้ครับไม่จำเป็นจะต้องมีเหมือนกันก็ได้เพียงแต่อัตราค่าจ้างของเมืองไทยเราเนี่ยมันไม่มีลักษณะของปริมาณมากนักเพราะฉะนั้นก็จะมีเงินบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับให้เกิดความสมดุลเมื่อสัญญาจ้างนั้นสิ้นสุดลงเพื่อลูกจ้างมีโอกาสที่จะนำไปดำรงชีพในระยะหนึ่งซึ่งค่าชดเชยเองก็จะมีลักษณะของอัตราค่าชดเชย แปรผันไปตามอายุงานด้วยในสิ่งดังกล่าวตรงนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ฟังมีเวลาก็ลองพิจารณาจากหลักกฎหมายเมืองไทยดูนะครับผมแค่เปิดประเด็นว่าอยู่ในมาตรา 118 ของกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งอดีตนั้นเรามีการจ่ายค่าชดเชยเนี่ยเพียงแค่ ไม่ต่ำกว่าคือ300 วันไว้ง่ายนะครับนี่คือสิ่งที่นายจ้างปฏิบัติถ้าลูกจ้างทำงาน10 ปีแต่ปัจจุบันนี้เราก็ปรับขยายไปแล้วลูกจ้างทำงานตั้งแต่20 ปีขึ้นไปนะครับก็มีการจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่า400 วันใช้คำนี้ไม่น้อยกว่า400 วันเป็นต้น แต่ถามว่าในประสบการณ์ในการทำงานแล้วท่านผู้ฟังครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ควรละเลยหรือว่ามองข้ามคือเรื่องของใบสำคัญแสดงการทำงานเมื่อมีการเลิกจ้างเป็นหน้าที่ของนายจ้าง ที่จะต้องออกใบสำคัญแสดงการทำงานให้แก่ผู้ซึ่งเป็นลูกจ้างอันเนี้ยนะครับอย่าไปหลงลืมกัน จะอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คดีที่เป็นข้อพิพาทเรื่องใบสำคัญเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์ที่ผมทำงานแล้วนายจ้างมักจะไม่ได้เปรียบอะไรเลย เป็นหน้าที่ของนายจ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าหน้าที่ตรงนี้เองเนี่ยไม่ว่าลูกจ้างจะกระทำความผิดมันร้ายแรงอย่างไรก็ตามทีเถอะเป็นคนละเรื่องกับหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นแม้ลูกจ้างกระทำความผิด นายจ้างอาจไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่นายจ้างยังคงมีหน้าที่ออกใบสำคัญแสดงการทำงานอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เองไม่อยากให้เกิดข้อพิพาทมันเป็นเรื่องที่ ไม่ควรเกิดขึ้น นะครับจะได้มีเวลาทั้งศาลเองก็มีเวลาในการไปปฏิบัติงานอื่นลูกจ้างเองก็มีเวลาที่จะไปทำงานนายจ้างเองก็จะได้มีเวลาไปพัฒนาองค์กรนะครับพิพาทแค่ประเด็นเรื่องใบสำคัญเนี่ยผมคิดว่าเกิดประโยชน์น้อยมากเลยทั้งคู่กรณีและศาลด้วย
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.